มี Marvel Zombie แล้วมี DC Zombie บ้างหรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบครับ เดี๋ยวไปดูกัน DC เองก็มี comic ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการระบาดของเชื้อซอมบี้ครับ แต่เขาจะใช้ชื่อว่า DCeased และเป็นมินิซีรีส์ที่มีจำนวนเล่มทั้งหมด หก เล่ม DCeased คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน Earth ห้าสิบห้า ครับ โดยมันจะเริ่มต้นด้วยการบุกมายังโลกของ Darkseid ที่ถึงแม้จะแพ้การต่อสู้กับทีม Justice League แต่เขาก็สามารถบรรลุเป้าหมายที่แท้จริงอย่างการจับตัวไซบอร์กกลับไปยังดาวอโพคาลิปส์ได้ ที่นั่นเราจะได้รู้ว่าในตัวของไซบอร์กของจักรวาลนี้เนี่ยมีสมการ Anti-Life ครึ่งหนึ่งซ่อนอยู่ และ Darkseid ก็ต้องการที่จะรวมมันเข้ากับอีกครึ่งหนึ่งที่เขาครอบครองไว้ ทว่าการทำแบบนี้มันอาจจะฆ่าไซบอร์กแล้วทำให้สมการสูญหายไปครับ Darkseid เลยเรียก Dark Laser มาเพื่อควบคุมความตายของเขาจนกว่ากระบวนการจะเสร็จสิ้น ทั้งนี้การแทรกแซงของความตายก็ทำให้สมการ Anti-Life ปนเปื้อนและกลายเป็นสิ่งใหม่ ซึ่งก็คือไวรัสเทคโนออร์แกนิกที่สามารถแพร่ระบาดผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต โดยมันจะเป็นเหมือนโรคที่เชื่อมช่องว่างระหว่างสื่อดิจิทัลกับระบบชีวภาพ และแพร่เชื้อไปยังจิตใจของทุกคนที่ได้เห็น ซึ่งแน่นอนว่ามันสามารถแพร่เชื้อผ่านการกัดและข่วนได้เหมือนกับซอมบี้ทั่วๆไปครับ ซอมบี้ของ ดี ซี จะไม่ได้จู่โจมผู้คนเพราะความหิวหรือความอยากอาหารใดๆ เพราะเขาแค่ต้องการที่จะแพร่กระจายความตายเท่านั้น และนั่นหมายความว่าพวกเขาจะใช้ทุกอย่างรวมถึงพลังพิเศษของตัวเองเพื่อสังหารหรือแพร่กระจายไวรัส ใน comic Darkseid จะเป็นคนแรกที่ติดเชื้อครับ หลังจากนั้นตัวไซบอร์กเขาก็จะถูกส่งกลับมายังโลก และเมื่อระบบในตัวเขาเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต ทุกคนที่ดูหน้าจอซึ่งต่อเน็ตอยู่ก็จะติดเชื้อเข้าไปในทันที ความเสียหายถูกขยายเป็นวงกว้างในเวลาอันสั้นครับ แถมตัวละครระดับหัวกะทิอย่างแบทแมนก็ยังมาติดเชื้อในการระบาดระลอกแรกอีก DCeased จะเป็นเรื่องราวการแก้ปัญหาของกลุ่มฮีโร่ที่ยังรอดชีวิตอยู่ครับ และมันจะน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆตามสถานการณ์ที่ฮีโร่พลังเยอะๆทยอยร่วงกันไปทีละคนสองคน